ฟิลเลอร์ใต้ตาจะเป็นก้อนหรือไม่เป็นก้อนขึ้นอยู่กับฝีมือแพทย์ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับยี่ห้อของฟิลเลอร์นะคะ อีกครั้งฟิลเลอร์ใต้ตาจะเป็นก้อนหรือไม่เป็นก้อนขึ้นอยู่กับฝีมือแพทย์ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับยี่ห้อของฟิลเลอร์ขีดเส้นใต้ 500 เส้น ดอกจัน 300 ดอกนะคนไข้ฉันไปเติมฟิลเลอร์ใต้ตาที่อื่นนะคะ บอกว่าใช้ยี่ห้อสำหรับฉีดใต้ตาโดยเฉพาะ ฉีดเป็น 2 ชั้น ชั้นลึกแล้วก็ชั้นตื้นนะคะ เกิดอะไรขึ้น เป็นก้อนค่ะนะเป็นก้อนทั้งสองข้างเลยนะคะ แล้วก็ ไปฉีดสลายเพื่อจะแก้กับแพทย์อีกท่านหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นแพทย์ที่บอกว่าตัวเองฉีดสวยที่สุดในประเทศไทยมั่นมากค่ะ ฉันว่าฉันก็มั่นแล้วนะคะ แต่ฉันก็แค่มั่นประมาณว่าแค่แบบว่ารู้สึกว่าแบบ เอ้ยฉันก็ไม่แพ้ใคร แต่ก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองเหนือกว่าใครอะไรค่ะ แต่อันนี้คือแบบว่า เอ้ยไม่อยากจะพูดถึงนะครับ ทีนี้ พอมีการไปแก้กับอีกที่หนึ่งนะคะ อย่างเช่นว่า ตอนแรกมันเป็นก้อนตรงนี้ใช่ไหม อ๋อเป็นก้อนตรงนี้นะคะนะ เขาก็พยายามฉีดนะเพื่อที่จะให้แค่ตรงเนี้ยมันเต็มขึ้นมา ปรากฏว่าเขาเติมได้เต็มถึงแค่ตรงเนี้ยอย่างนี้ฟึบ เห็นไหมแค่ถึงแค่ตรงนี้นะคะ ทีนี้ อีตรงที่ตรงกากบาทไม่ได้เติมเกิดอะไรขึ้นคะ อุตส่าห์ไปแก้รอบสองกับหมออีกท่านที่เก่งที่สุดในประเทศไทย <laughs> นะคะ ปรากฏว่าได้โหนกใหญ่ ๆ ขึ้นมาอย่างนี้เลยค่ะ นี่ใหญ่ทั้งโหนกเลยค่ะนะคะกะว่าจะให้แก้แล้วก็เวลายิ้มก็จะเป็นก้อนๆขึ้นมานะแล้วก็จะเป็นรอยหว่ำตรงนี้ นะคะ ไม่พอค่ะ ฉันแอบดูขมับ ขมับเนี่ยเป็นก้อนสามก้อนหนึ่ง สองสามแล้วตรงนี้ที่ว่างๆเป็นหวำๆนะคะ โอ๊ย คนไข้ก็จริงๆ อยากมาเติมกับฉันอยากมาเติมแค่ตัวแบบตัวอ่อนใต้ตานะซึ่งเป็นของอิตาลีนะคะนะฉันก็พยายามเติมตัวอ่อนใต้ตาให้คนไข้ข้างละครึ่งซีซีนะคะมันก็เรียบสวยดี แต่ฉันก็ทนไม่ไหวนะคะทนไม่ไหวอะไรขมับตรงนี้ค่ะ มันเป็นก้อนสามก้อนอย่างนี้ค่ะ แล้วตอนนี้มันบอมๆลงไป ฉันก็ขอร้องให้คนไข้ขากรุณาแก้ขมับเถอะค่ะนะเดี๋ยวหมอจะแก้ให้มันเรียบเนียนไปเลยค่ะนะจะแก้ดูฉันก็เปิดตรงนี้แล้วก็เติมขมับจนมันเรียบเนียนสวยงามนะแล้วก็เหลือยาอยู่นิดนึงนะฉันก็มาเติมไปตรงนี้แหละ ช่องนี้ นะคะ ช่องนี้นะที่มันเป็น หวำๆตรงนี้นะ พอเติมเสร็จมันก็เรียบเนียนต่อเนื่องกันทั้งหมดเลยโหนกก็ดูเล็กลงดูละมุนต่อเนื่อง และไอ้หวำๆตรงนี้ฉันก็เหลือยาอยู่นิดนึงฉันก็มาเติมตรงนี้ เวลายิ้มมันก็ไม่เป็นก้อน เข้าใจไหมคะ ทีนี้พอเติมอีตรงนี้เสร็จแล้วเรียบเนียนแล้วคนไข้ก็เริ่มไว้ใจนะฉันก็ว่าคนไข้ค่ะอีกข้างหนึ่งเติมไปเถอะค่ะ ว่าข้างนี้มันไม่ได้เติมมันดูไม่เท่ากัน ก็เติมเสร็จก็สวยละมุนทั้งหน้าเลยนะคะ ทีนี้คนไข้เป็นคนที่มีแก้มตอบ ถ้าขมับเต็มนะ มันก็ละมุนขึ้นแล้ว แต่พอตรงนี้มันตอบมันก็ทำให้ดูมีโหนกก็ต้องเติมใต้โหนกแก้มอีกตรงนี้นะคะนะเพื่อให้มันละมุนต่อเนื่องทั้งหมด เติมใต้โหนกแก้มตรงนี้ เพื่อให้ละมุนต่อเนื่องทั้งหมดนะคะ เข้าใจย้ำอีกรอบหนึ่งฟิลเลอร์ใต้ตา ขึ้นอยู่กับฝีมือแพทย์ จะเป็นก้อนไม่เป็นก้อนขึ้นอยู่กับฝีมือแพทย์ ไม่ได้ขึ้นกับยี่ห้อ ยี่ห้ออาจจะมีส่วนบ้าง แต่เกิน 90% ขึ้นอยู่กับฝีมือแพทย์เป็นหลักนะจ๊ะ